สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่องลีทองจี Channel สองด้วยนะครับผม วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านทุ่งโกตำบลบึงนะครับอำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับผม พามาชมภารกิจการติดตั้งจอหนังของทีมงาน TE ภาพยนตร์จากจังหวัดสุรินทร์ครับผม สำนักงานจะอยู่อำเภอเมืองนะครับ วันนี้มาประมาณ สามสิบ กิโลครับผม มาถึงหน้างานนะครับก็ประมาณบ่ายสองนะครับผมตอนนี้ก็ เริ่มทยอยลงของครับผม พื้นที่ที่เจ้าภาพจัดให้ฉายวันนี้ก็นี่แหละครับพี่น้องติดทุ่งนาด้านหลังเลย นะครับ พื้นที่วันนี้ก็ถือว่า พอได้อยู่ครับพี่น้องนะฮะไม่สามารถลงจอใหญ่ได้ครับวันนี้ลงแค่จอขนาด สิบสอง เมตรนะครับผมก็ เป็นที่แอ่งกระทะนิดนึงนะครับผม ถ้าว่าฝนไม่ตกก็น่าจะโอเค แต่ถ้าตกก็ไม่เป็นไรครับผมตู้ลำโพง ยังอยู่สูงอยู่นะครับ อันนี้ดูจากสถานการณ์นะครับ นี่นะฮะ ตกยังไงพื้นที่แข็งอยู่ครับผมตอนเก็บไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมพื้นที่วันนี้ก็ได้แค่นี้จริงๆนะฮะตอนนี้ทีมงานก็ ลงตู้ได้ข้างหนึ่งแล้วครับผมอืมนะนี่ครับ สวัสดีเท่าแก่ด้วยครับผมเออสวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานด้วยครับผม นะ ทักทายสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมลายตารมูลกสี <laughs> นะฮะวันนี้งานด่วนป่ะ ถึงหน้างานบ่ายสองนะฮะ นี่นะครับตู้เป็นเบสกระแทกข้างนะครับผมของทีมงาน อันนี้เป็นตู้กระแทกหน้านะพี่น้องนี่ครับผม จอวันนี้ก็นี่แหละครับเจ้าภาพเอารถไถเคลียร์ทางด้าน ในส่วนของ ไม้ออกให้นะครับพอที่จะใช้ได้นะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจอครับผม แอ่งดีๆนี่แหละครับผมนะถ้าว่าตกหนักๆก็ น่าจะระบายลงทุ่งนาได้นะครับด้านหลังนะฮะวันนี้ลงจอโค้งขนาด สิบสอง เมตร นะครับทางด้านจอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผมตอนนี้ก็ เหลือแค่ตู้เบสครับผมตอนนี้ลงได้แถวแรกแล้วครับผม นะ โอ้ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับทางด้าน ภาพนะครับวันนี้ไม้กันสั่นแบตหมดครับพี่น้องนะนี่นะครับการตั้งจอนะครับจอก็จะเป็นจอวงแหวน นะครับผม ไม้กันสั่นแบตหมด <laughs> นี่นะฮะตู้ก็จะเป็นคล้ายๆอเมซอนนะครับรถหน่วย สุดยอดเลยครับผมเปิดประทุน นะยังดูดีเลยครับผมเป็นรถมิตซูบิชินะครับสิบล้อเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของป้ายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนพื้นที่ของทางด้านเจ้าภาพนะครับเพื่อที่จะมาเคลียร์ทางด้านท่อนไม้หรือว่าจะเป็นเศษไม้เพราะว่า ไม้ฝั่งนี้อยู่เต็มเลยครับพี่น้องนี่ครับผม อ่ะมาดูในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้ก็ติดตั้งตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้รถหน่วยครับพี่น้อง สิบล้อฟูโซ่ครับผมมิตซูบิชิเลยนะฮะรถหน่วยสวยงามเลยครับผม ระบบไฟแสงสีเสียงแต่วันนี้เนี่ยแหละครับผมด้านบนหัว มืดตึบมาแล้วครับพี่น้องนะฮะก็ตอนนี้ เอาของหนักลงหมดแล้วครับเหลือแต่ตู้ลำโพงนะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเท่าแก่อีกท่านหนึ่งสวัสดีเสียเขียวด้วยครับผม ยิงอีกต่างหากนะนั่นน่ะ เออนะฮะนี่แหละครับคนปักหมุดนะฮะไม่เคยประสบความสำเร็จกับหมุดสักที <laughs> งานด่วนวะอาจารย์ มาถึงหน้างานบ่ายสองเลยโอ้ยนะฮะ พื้นที่ก็ ทั้งหมู่บ้านมีแค่นี้ใช่ไหมที่ใหญ่ที่สุดแล้ว <laughs> นะครับ นี่แหละครับเพราะว่าต้องเน้นให้ใกล้บ้านเจ้าภาพที่สุดนะครับผม อยู่บ้านทุ่งโกนะครับผมตำบลบึงนะฮะอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับผมวันนี้มาเกาะติด บรรยากาศของทีมงาน TE ภาพยนตร์ครับ มา ทำการเสนอฉายในงานฌาปนกิจนะសូមជម្រាបសួរជុងกะสวัสดีแมวบองปโอนกรุบกรุบเคนียด้วยนะครับผม ฮะตอนนี้ก็ ต้องเร็วหน่อยนะทีมงานไม่ใช่หนีอะไรนะครับหนีฝนครับวันนี้อืมนะฮะ นี่ครับผมเดือนหน้าประมาณวันที่ยี่สิบสี่เจอกันที่ อ่าบ้านรวงพึ่งหรือเปล่านะครับผมตำบลคอโคนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม บรรยากาศวันนี้งิดมาแล้วครับพี่น้องอืมนะฮะมืดตึ๊บเลยครับผม เนี่ยครับพื้นที่ฉายได้แค่นี้จริงๆนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ ไม่สามารถลงทุ่งนาได้นะครับผมก็เลย ได้จอใหญ่สุดขนาดสิบสองเมตรครับผม พูดยังไม่ขาดคำเลยครับพี่น้องโปรยมาแล้วครับผม เออนะ จานต้องไปปิดบีมก่อนไหมมาแล้วเดี๋ยวนี้ นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแท่นฉายนะครับผมลงกี่ช่องนี่ สาม สามบังทางนู้นเลยบ่ บังถนนเลยบ่ อ๋อนิดเดียวเนาะ ก็เปิดทางให้ทางด้านท่านผู้ชมได้เข้ามานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแท่นฉายนะฮะ นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นท่านผู้ชม นี่นะ พื้นที่วันนี้บอกได้เลยครับผม นี่ขนาดยังไม่ตกนะครับยังเฉะขนาดนี้เลย อ่ะฝั่งนี้ก็ลงแท่นฉายแล้วครับนี่นะฮะก็ สวยงามนะครับผม นี่แหละครับ อาชีพ หนังกลางแปลงครับผมไม่สามารถเลือกได้นะครับว่าวันไหนอากาศจะดีหรือไม่ดี หวังเป็นอย่างยิ่งอย่าตกก็พอนะครับผม จานเล่าสิบล้อจอดไหนไปทางนู้นเลยบ่ โอ้โหไปทางนู้นเลย สิบล้ออยู่นู่นนะครับผม ที่ภาพยนตร์นี้จะใช้เป็นระบบเครื่องปั่นไฟนะครับผม นะฮะไฟฟ้าก็ได้นะครับแล้วแต่งบประมาณเจ้าภาพที่จะ ชื่นชอบนะครับวันนี้ลงชุดกลางนะครับเบียดข้างละสิบห้านะครับเครื่องปั่นไฟของหน่วยจะอยู่นู้นนะครับขนาดหกสิบ อี เอส นะครับผม เร็วๆนี้ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยนะครับผมเพื่อที่จะขยับเบียดเป็นยี่สิบ นะครับผมก็รอชมแล้วกันนะฮะ ฮะ <laughs> อ๋อนะ อยู่บนหัวเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับผมอืมนะฮะไม่น่าจะรอดครับวันนี้ชุ่มฉ่ำในดวงใจแน่นอนนะครับ ก็ดูจากสถานการณ์นี่ครับผมดินไม่ถือว่าเละจนเกินไปต่อให้ตกยังไงรถก็สามารถ ลงมาได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ารถเป็นสองเพลาด้วยนะครับผมไม่มีปัญหา ลุยดินแฉะดินเปียกนี่สบายครับผมกับเจ้ามิซูบิชิฟูโซตัวนี้นะครับ นี่นะทีมงานฝั่งนี้ก็ลงตู้จะเสร็จแล้วครับผม วันนี้ลงตู้ขนาดสิบห้ามาใบนะฮะรอชมแล้วกันครับ มีงานมีการเรียกใช้ได้ครับกับทีมงาน ที อี ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะฮะทีมงานนี่มีแต่หนุ่มๆเลยครับผมติดตั้งเร็วครับ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกับหนึ่งนาทีนะครับลงจอเสร็จแล้วตู้ลำโพงเสร็จข้างหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ จะเสร็จแล้วครับพี่น้องเร็วมากครับ โอ้ทางนี้เปาะเปะเปาะเปะมาแล้วครับพี่น้อง น่าจะเจอลูกเบลเลอร์เลยครับบนหัวเลยนี่ครับผมอืมนะฮะ ท่านเทวดาไม่น่าจะปราณีวันนี้ ทีมงานเอากางเกงในมาคนละกี่ตัวครับวันนี้ <laughs> งานนี้เปียกยังกางเกงในแน่นอนนะครับผม ด้านบนนี่ก็เร่งมือเต็มที่แล้วครับหนีฝนนะผมตอนนี้ติดตั้งป้ายก็เหลือแค่ไฟ แล้วก็ในส่วนของธงก็เรียบร้อยครับผม บรรยากาศด้านหลังครับ background เป็นทุ่งนาเลยครับพี่น้องนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นถ้าว่าฝนมาหนักๆก็จะระบายลงทุ่งนาเลยครับผมโอ้บ้านนี้ไก่เยอะจังเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเก็บบรรยากาศภารกิจการติดตั้ง ในส่วนของ การตั้งโจของทีมงาน ที อี ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์มาให้พี่น้องได้รับชมหวังเป็นอย่างยิ่งคงจะชื่นชอบคงจะถูกใจนะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยละกันครับวันนี้ไปแล้วครับพี่น้องโชคดีมีตังใช้สวัสดีครับ